สวัสดีครับวิดีโอคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลดพุงแบบง่ายที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในช่วงกักตัวคุณก็สามารถออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ครับ เป็นท่าการออกกำลังกายง่ายๆที่ได้ผลจริง เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับกับท่าการออกกำลังกายท่าแรกท่าเอี้ยวตัวด้านข้างให้คุณบิดตัวด้านข้างไปเล็กน้อยท่านี้ทำแบบต่อเนื่องแบบ cardio ครับมันจะสามารถช่วยลดไขมันข้างลำตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวเราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันครับประมาณหนึ่งนาทีถ้าหากคุณพร้อมแล้วเรามาออกกำลังกายพร้อมกันเลยนะครับมีเวลาจับเวลาให้ด้วย เคล็ดลับการออกกำลังกายท่านี้ให้ได้ผลดีนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องทุกวันครับเช้าเย็นเช้าเย็นสำหรับท่านี้จะสามารถช่วยสลายไขมันได้อย่างยอดเยี่ยม ท่าแรกผ่านไปง่ายใช่ไหมครับ คราวนี้มารู้จักกับท่าต่อมาท่าที่สองครับท่าที่สองเป็นท่าการออกกำลังกายที่เน้นการออกกำลังกายแบบ cardio ในการต่อเนื่องกันซึ่งใช้การออกกำลังกายในรูปแบบสวิงลงล่างมันจะสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องส่วนล่างและหน้าท้องส่วนบนได้ไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่านี้กันแบบต่อเนื่องนะครับเป็นท่าการออกกำลังกายด้วยการยุบตัวลงประมาณหนึ่งนาที ถ้าหากพร้อมแล้วเราออกกำลังกายพร้อมกันได้เลยครับ เป็นยังไงครับสำหรับท่านี้ได้เหงื่อไหมครับ เยี่ยมครับ คราวนี้เรามารู้จักกับท่าการออกกำลังกายอีกท่าหนึ่งครับ นั่นก็คือท่าที่สาม ท่าที่สามเป็นท่าการสวิง เอี้ยวตัวด้านข้าง ซึ่งเหมาะมากครับกับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ และต้องการสลายไขมันบริเวณข้างลำตัว และหน้าท้องส่วนเกินไปพร้อมๆกัน เราออกกำลังกายท่านี้ก็แบบต่อเนื่องครับ ในรูปแบบของ cardio ซึ่งจะสามารถช่วยทำให้กล้ามเนื้อไขมันของคุณนั้นกระเพื่อมได้เลยทีเดียว เราจะออกกำลังกายต่อเนื่องกันประมาณหนึ่งนาที ถ้าหากคุณพร้อมแล้วออกกำลังกายพร้อมกันครับ ตอนนี้ครึ่งทางของวิดีโอคลิปเราแล้วนะครับ สู้ๆ สำหรับท่านี้ให้คุณเก่งหน้าท้องด้วยนะครับ จะได้ผลดีเป็นสองเท่า เอาละท่าต่อมาท่าที่สี่ครับ ท่าที่สี่เป็นท่าการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องเช่นเคย ซึ่งเราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกัน ให้คุณเตรียมท่าการออกกำลังกายในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็เหวี่ยงตัวชกไปด้านข้างครับ กล้ามเนื้อคุณนั้นจะบิดออกด้านข้างโดยตรง มันจะทำให้ไขมันของคุณนั้นกำจัดออกได้เป็นจำนวนมาก เมื่อทำต่อเนื่องกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเอาแหละ เราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันเบาๆก่อนนะครับ หนึ่งนาทีก่อน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายไม่ยาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สุดยอดครับ คราวนี้เราออกกำลังกายมาถึงเกือบจะท่าสุดท้ายแล้ว เราไปรู้จักท่าสุดท้ายกันดีกว่าครับ ท่าที่ห้า ท่าที่ห้า เป็นท่าการออกกำลังกายในการช่วยสลายไขมันบริเวณหน้าท้องได้เป็นอย่างดี แต่คราวนี้เราใช้วิธีการตีเข่าสลับด้านครับ มันจะสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาหน้าท้องและสะโพกไปพร้อมๆกันได้ เราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันไม่นานครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้น ถ้าหากคุณพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยนะครับ ท่าการออกกำลังกายเหล่านี้เน้นยกกระชับกล้ามเนื้อสลายไขมันโดยเฉพาะ ถ้าหากคุณทำแบบต่อเนื่องกัน จะสามารถช่วยสลายไขมันของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับวิดีโอคลิปของเรา อยากได้วิดีโอคลิปแบบไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดยอดมากครับทุกคนเมื่อออกกำลังกายจนจบ สำหรับใครที่เข้ามารับชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ และแน่นอนที่สำคัญฝากกดติดตามและคอมเมนต์รวมไปถึงกดไลค์ด้วยสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ